สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ วิไลให้โชค ครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 7 ครับ สิพา FC ไปติดตามแนวทางตัวเลขครับของเซียน ส.ศรีธาตุนะครับ กลับมาแล้วนะครับ เซียน ส.ศรีธาตุ งวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางเพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ แต่บ่ได้ลงคลิปให้ FC เบิ่งนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปโดน แต่ว่าแนวทางของเพิ่นเข้านะครับ FC ก็เลยสิเอามาฝากมาต้อน FC นะครับ เซียน ส.ศรีธาตุนะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆ ลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับ ช่วงบ่ายๆ ครับของวันที่ 7 มื้อนี้นะครับ เฮามาติดตามกัน มาเบิ่งกัน แนวทางตัวเลขของเซียน ส.ศรีธาตุนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝากต้อน FC แล้วก็ทางแอดนะครับ มีสคริปต์ตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาครับ ก็คือ 1 กรกฎาคม ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อยู่ แต่ว่าก็เนื่องจากทางช่องเฮา ทางแอดนะครับบ่ได้ติดตามก็เลยยังบ่กล้าเอาลงฝากต้อน FC นะครับ แต่ว่ามีหลักฐานให้เบิ่งนะครับ นี่เป็นสคริปต์งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเซียน ส.ศรีธาตุนะครับ ได้เข้านะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่น เฮามาเบิ่งนำกันนะครับ มีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เบิ่งได้ชมกันพร้อม ครับ นี่เป็นแนวทางตัวเลขครับ งวดที่ผ่านมาครับ เสียดายทางช่องบ่ได้เอามาฝากมาต้อน FC ครับ เพราะว่าได้ห่างหายกันไปโดน ก็เลยเพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ วิ่งบนล่าง 1 นะครับ เม็ดเดียว แล้วก็แนวทางมี 10 15 16 17 18 19 ครับ แนวทางกะแตก 16 นะครับ ตรงๆ กัน ประเด็นไปที่ 1 เม็ดเดียวสำหรับวิ่งบนล่างนะครับ แนวทางตัวเลขของเซียน ส.ศรีธาตุคืองวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทางแอดขอโทษหลายๆ บ่ได้เอาลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากห่างหายกับแนวทางเพิ่นไปหลายเดือนพอสมควรนะครับ เพิ่นได้กลับมาอีกแล้ว ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เบิ่งแล้ว งวดนี้ 16 กรกฎาคมครับ สิเป็นตัวใดนั้นคุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เตรียมแคปหน้าจอ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกานะครับ แนวทางของเซียน ส.ศรีธาตุนะครับ ครับนี่เป็นหลักฐานนะครับที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะ ครับงวดประจำวันที่1ที่ผ่านมานะครับ แนวทางของเพิ่นเข่า16นะครับแต่ว่าเพิ่นเน้น17 16ก็มีนะครับวิ่งบนล่าง1เม็ดเดียวครับมาเบิ่งครับงวดนี้16กรกฎาคม ฝ่ากมาฝากมาตอน FC เลยนะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ มาเบิ่งกันครับ งวดประจำวันที่16นะครับถ่ายทำเข้าถ่ายทำกันสดๆนะครับ มาเบิ่งน้ำกัน ครับ <coughs> นี่เป็นแนวทางครับ เปรียบเทียบให้ FC ได้เบิ่งกัน นะครับทั้งสองสคริปต์เลย ครับ <coughs> นี่เป็นงวดวันที่1นะครับหัวมือ ซ้ายมือก็คือ16กรกฎาคม แคปหน้าจอครับ วิ่งบนล่างครับ7เม็ดเดียว7เม็ดเดียวนะครับเป็นบนล่างเด้อครับงวดนี้เป็นเด่น7เม็ดเดียว แนวทางครับมี70 71 72 73 74 75แนวทางของเพิ่นเด่นไปที่หยัง FC ครับ ก็คือเด่นไปที่70 71เป็นตัวร่อง น่าติดตามนะครับเพราะว่าแนวทางบอลหลายคูนะครับ ด้านซ้ายมือเด้อครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับวันที่16วิ่งบนล่าง7เม็ดเดียว แนวทางมี6ชุดนะครับคือเก่าคือเดิมกับ1ที่ผ่านมานะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้เสียดาย บ่ได้เอาลงฝากตอน FC นะครับเพราะว่า ห่างหายกันไปหลายเดือนเลยยังบ่เอามาฝากตอน FC ครับงวดนี้เอามาให้มาฝากแล้วนะครับ หวังไว้แนวทางของเพิ่นคือสิเดินต่อเนื่องนะครับ วิ่งบนล่าง7เม็ดเดียวนะครับ16กรกฎาคมนี้ แนวทางมี70 71 72 73 74 75แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอบ่เปลี่ยนหวังว่าคือสิจดทันนะครับเอานี่เป็นสคริปต์ งวดที่ผ่านมาครับวันที่1เด้อครับนี่ ด้าน ล่มนะครับ นี่ครับ เอามาแคปหน้าจองวดที่16กันเลย นะครับ คุณพ่อคุณแม่คือสิจดทันนะครับที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับวิ่งบนล่าง7เม็ดเดียวเด้อครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ มี70 71 72 73 74 75 70เป็นตัวเด่นนะครับเน้นไปที่70 71เป็นตัวรองนะครับเอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณากัน แนวทางของเซียนส.ศรีธาตุนะครับ16กรกฎาคม2566ครับ ให้ FC ทางช่องเฮาสุกๆมันๆกันครับแนวทางของเพิ่น16ที่จะถึงนี้แคปหน้าจอไว้พิจารณากัน เป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับตัวเลขแนวทางทางช่องเสนอเป็นแนวทาง กับเจ้าของเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับ FC เบิ่งให้เป็นแนวทางนะครับ มักชอบหรือว่าตัวเลขถืกอกโดนใจนะครับก็สามารถจัดได้นะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลใบพอทันนะครับ เพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 ช่วงบ่ายๆนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางกันนำมาฝากกันเลยนะครับเซียนส.ศรีธาตุนะครับ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ แคปหน้าจอไว้ เด่นไปที่ 7071 เป็นตัวรองนะครับ วิ่งบนล่าง 7 เม็ดเดียวนะครับ ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังแรงใจ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานของแอดนะครับ เอาครับหวังว่าตัวเลขแนวทาง FC คือจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณากันนะครับ ครับขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตาม ตัวเลขแนวทางทางช่องเฮา แล้วก็อย่าลืมสิ่งสำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทาง เวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสาร แนวทางตัวเลขเด็ดเลขดังจากสำนักต่างๆนะครับ ก็ยังหลายสำนักนะครับ FC เดี๋ยวสิได้ทยอยไปติดตามฝากตอนกัน ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกกำลังใจนะครับ ให้ FC สุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับจากตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ทางช่องเฮาอยากให้ FC มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สุขคนนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคลิปนี้นะครับก็ขอลา FC ไปนะครับด้วยเวลาอันสมควรนะครับการทำคลิปสด ครับก็8นาทีขึ้นไปอย่างต่ำนะครับบางเที่ยบางที่ก็พูดคุยกันไปให้ได้8นาทีนะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC อยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ